โอ้ โอ้ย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  ตัวสองร้อยแคทสามสองศูนย์นี่ไม่ได้กินเลยตรงนี้เนี่ย ต้องเป็นอ่า KOMATSU สามร้อยห้าสิบอย่างเดียวเลย ไม่งั้นไม่ได้กิน แข็งมาก โอ้ เออ โอ้โหงัดงัด อือหือ ขนาดคันใหญ่อะเนี่ย ยังแทบไม่เข้าเลย เพลินดีนะ ดูรถใหญ่ๆทำงานแล้วพละกำลังเนี่ยคือ รถใหญ่ๆเนี่ยมันช้านะมันไม่เร็วนะแต่ว่าพละกำลังเนี่ย งัดหินเนี่ยกระจายเลยนะแต่รถตัวเล็กๆเนี่ยจบข่าวเลยแบบนี้เนี่ย ต้องแงะต้องงัดต้องแซะก่อนนะ รถใหญ่จ้วงดิฟได้เลยไงจ้วงเอาจ้วงเอาเลยแต่อาจจะอ่าไม่เข้าเหมือนตักดิน แต่ยังดีกว่ารถเล็กอะ โอ้ โอ้ อ่ะเต็มละ ยัง กว่าจะเต็มนะนาน ไม่เป็นไร ตักเป็นเดือน ไม่ได้กินเป็นเที่ยว ขับเป็นเดือนตักไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเต็มอะ ใจนะ มองข้างนอกนี่ใหญ่มากนะใหญ่ โอ้ โอ้ ยัง เอาอีก ยังไม่พอ งัดอีก โอ้โห